คำสาปพระเจ้าสุริยวรมันกับคนปลูกแตง เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากปลายราชวงศ์พระนคร เมื่อกษัตริย์องค์สุดท้ายของสายพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง อย่างพระเจ้าชัยวรมันที่9ทรงถูกล้มอำนาจโดยชายธรรมดาผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าแตงหวาน แตงหวานชายชาวบ้านธรรมดาผู้นี้มีอาชีพปลูกแตง เป็นผู้รวบรวมกลุ่มกบฏ ลุกขึ้นโค่นราชวงศ์เก่า และข้อสังหารกษัตริย์ผู้สืบสายเลือดสุริยวรมัน แล้วได้ตั้งตนเองเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของอาณาจักรขอม พระเจ้าแตงหวานหรือสมเด็จพระองค์ชัย หรือที่รู้จักในพระนาม พระเจ้าตระซอปะแอม พระเจ้าแผ่นดินแห่งเมืองพระนครหลวงกัมพูชา ทรงครองสิริราชสมบัติในปีคริสต์ศักราช 1290 ถึง 1314 ทำไมคนปลูกแตงจึงเกี่ยวข้องกับคำสาปชัยวรมัน เนื่องจากพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งครองราชย์ในช่วงปีคริสต์ศักราช 1002 ถึงปีคริสต์ศักราช 1050 พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้รวมอาณาจักรได้อย่างมั่นคง ปกครองด้วยระเบียบและมีความเข้มแข็งทางการเมือง พระองค์ทรงทำคำสาปเอาไว้ในศิลาจารึกโดยได้ระบุว่า ผู้ใดทรยศต่อเราสุริยวรมันและลูกหลาน มันผู้นั้นจะตกอยู่ในความพินาศตลอดไป ถูกต่างชาติยึดครอง ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไม่พัฒนา ไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้ และจะเผชิญภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงสรุปได้ว่า พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งเป็นผู้สาปกลุ่มกบฏที่ล้มราชวงศ์และผู้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรขอม นั่นรวมถึงแตงหวานผู้ที่โค่นล้มพระเจ้าชัยวรมันที่8กษัตริย์องค์สุดท้ายเชื้อสายสุริยวรมันและได้สถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์ขึ้นครองราชย์ เมื่อแตงหวานขึ้นครองราชย์คำสาปก็เริ่มทำงาน เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ในกัมพูชาหลายช่วงสอดคล้องกับคำสาปนี้อย่างน่าฉงน การตกเป็นเมืองขึ้นถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ สงครามกลางเมืองและการสูญเสียดินแดน